อภิวาทนาเสเรจเนจังโอทาปจายโน จตารโอธรรมาวาทันเตอายุวันโนสุขัง ภา ลังเจริญพรขออยู่เย็นเป็นสุขสิ่งใจก็ขอให้สมความปรารถนาค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะโยม
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยอดเยี่ยม นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า วันเกิด นะครับของบ้านเราเนี่ยคนในบ้านเนี่ย นะเราจะไปทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนไปจ้า ครับตอนนี้เราก็ถึงที่วัดแล้วนะครับก็อันนี้กำลังเตรียมของอยู่นะก็มี นี่ ว่าปีนี้ผมอายุ38เพราะฉะนั้นดอกบัวเนี่ยเราก็เตรียมทั้งหมด39ดอกก็คืออายุเท่าไหร่ก็บวกเป็น1นะ ธูป เทียนก็เหมือนกันนะครับก็คือ อายุครบเท่าไหร่ก็บวก1นะโอเค เตรียมของเสร็จแล้วเดี๋ยวขอตัวไปไหว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปตลาดไปซื้อ ปลาไหลกับหอยขม ตามแม่ไป ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดแล้วครับ ถิ่นเก่าแม่
ครับสวัสดี
ทักทายเข้าไปทั่ว เดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อ ปลา แต่ไม่ใช่ปลาที่จะไปปล่อยนะปลาที่จะไปกินเย็นนี้ห้าม แต่เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อปลาไหล กับหอยขมโอ้ยมืดเลย เราอยู่ที่ร้าน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
สีทองด้วย โอเคตอนนี้เราก็กลับมาจากตลาดแล้วได้ปลาไหลกับหอยขมมาเรียบร้อย ปลาไหล9ตัวหอยขม2โลอยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไปปล่อยกัน ที่วัดนางสาว ไปจ้า ถึงแล้วครับวัดนางสาว บรรยากาศดีมากๆคนน้อยด้วยเพราะเป็นวันธรรมดา นะเดี๋ยวเรามาทำพิธีปล่อยปลาปล่อยหอยกันดีกว่า เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะ ครับก็จบสิ้นภารกิจ นะครับสำหรับ กิจกรรมทำบุญวันเกิด นะ ปล่อยปลา เอา ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระประธานนะครับใครอยากจะ follow ตามก็ได้นะ ไม่ใช่ปัญหานะครับก็ใครอายุเท่าไหร่ก็ นะดอกบัวบวก1นะครับก็พยายาม ทำให้ตรงกับวันเกิดนะแต่ถ้าไม่สะดวกก็เป็นวันที่เกิดอะวันจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยใครเกิดวันไหนก็ ทำตามนั้นนะครับ ส่วนปล่อยปลาก็อย่างที่บอกนะปลาไหล9ตัวหอยขม2โลนะครับหา ที่ที่มัน ถูกต้องอ่ะนะไม่ใช่ไปปล่อยในน้ำลึกมันก็ไม่รอด นะก็ฝากกันไว้ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งจริงๆไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย Happy birthday to me.